สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ครับวันนี้อยู่กับผมเป็นไทยมินาผลครับกับเรื่องราวของภาคอีสานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจวัฒนธรรมวิถีชีวิตต่างๆใน 20 จังหวัดภาคอีสานเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับและวันนี้ครับ เนื่องจากว่าในช่วงวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาครับเป็นวันข้าราชการพลเรือนนะครับซึ่ง ทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีข้าราชการพลเรือนนะครับที่ได้รับรางวัลดีเด่นนะครับหลายท่านด้วยกันวันนี้ครับเรามีโอกาสนะครับได้พูดคุยนะครับกับข้าราชการพลเรือนดีเด่น2ท่านด้วยกันนะครับซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมครับติดตามรับชมรายการได้นะครับแต่นั้นของ NBT TV สารของเรานะครับกฎหมายเลข 11 หรือว่าจะเข้าไปชมที่ Facebook Fanpage นะครับ NBT อุบลรวมไปถึง YouTube Channel ครับที่ NBT อุบลครับแล้วก็ติดชมรายการที่ 045281393 ด้วยครับเอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านแรกนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านนายแพทย์สาโรจน์สมชอบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นนายแพทย์ด้านเวชกรรมป้องกัน
ครับผม
นะครับและก็อีกหนึ่งท่านนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขอนวิทยาครับข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับส่วนราชการในจังหวัดอุบลท่านบุญถึงต้นงามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับทั้งสองท่านนะครับเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับซึ่งได้รับรางวัลเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับทั้งสองท่านครับถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในก่อน
ครับผม
นะครับ ท่านรับราชการมากี่ปีครับ
ยี่ ตั้งแต่ปี 2544 ครับ
ตั้งแต่ปี 2544 ปีนี้ก็ 20 พอดี
20 ปีพอดีครับ
20 ปีพอดีนะครับจะเข้าปีที่ 21 แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วตลอดระยะเวลาของการทำงานรับราชการเนี่ยนะฮะมีหลักการในการทำงานอย่างไรบ้างครับผอ.ครับ
หลักการในการทำงานก็อันดับแรกครับก็แพทย์ทุกคนที่จบมาจะต้อง
ครับ
ยึดถือพระบรม พระราชปณิธานของ พระบิดาทางการแพทย์ไทยก็คือพระบรมราชชนก
ครับ
นะครับท่านก็สอนพวกเราว่าให้ยึดถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง
ครับ
ประโยชน์ของประชาชนเป็นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอันดับแรกก็เป็นอย่างนี้ นะครับพวกเราแพทย์ทุกคนก็ทำตามที่ท่านสอนนะครับอันดับที่สอง
ครับ
หลักในสำหรับส่วนตัวบุคคลเองก็ว่าด้วยเรื่อง3ความเชื่อมั่น
ครับ
เชื่อมั่นแรกก็คือความเชื่อมั่นในตนเอง
ครับ
นะครับก็จะสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นที่สองคือเชื่อมั่นใน
ครับ
เพื่อนร่วมวิชาชีพและทีมงานนะครับสหวิชาชีพก็ทำให้เกิดความเป็นปึกแผ่นขององค์กร
ครับ
และสุดท้ายคือการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ ผู้ป่วยหรือประชาชน
ครับ
ก็จะสร้างความศรัทธาให้แก่วิชาชีพพวกเราครับ
นี่คือหลักการในการทำงานของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเคืองในนะครับทีเนี้ยนะครับทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขอนวิทยาครับรับราชการมากี่ปีครับท่านผอ.
ตอนนี้ 27 ปีครับ
27 ปีแล้ว
ครับผม
นะครับถ้าเป็นวัยรุ่นนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่กำลัง อยู่ในวัยทำงานเลย
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าตลอดระยะเวลา 27 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางด้านของการรับราชการท่านผอ.มีหลักการในการทำงานยังไงบ้างฮะ
เบื้องต้นได้ตั้งปณิธานในการเข้าทำงานตั้งแต่เบื้องต้นเลย
ครับ ครับ
ว่าถ้าหากได้เข้ารับราชการ เราก็จะยึดมั่นปณิธานที่ จะถือปฏิบัติ
ครับ
ก็คือซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
พูดดีทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินครับหลักง่ายๆเลยตัวนี้
ครับ
ถ้าเราเป็นข้าราชการแล้วถ้าเราไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ตอบแทนคุณแผ่นดินก็ถือว่าเราทำประโยชน์ไม่ได้คุ้มค่าครับ
ครับแล้วดูเป็นคุณครูด้วยนะครับสอนเด็กๆนักเรียนด้วย
ครับผม ครับ
นะครับที่โรงเรียนหนองขอนนี่สอนในระดับชั้นไหนบ้างฮะ
ระดับมัธยมศึกษาตอนม.1 ถึงม.6 เลยครับม .1 ถึงม.6
นะครับ
เลย
ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับมีท่านผู้อำนวยการที่เก่งและก็เป็นคนดีนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับทีเนี้ยนะครับในเรื่องของผลงานนะครับที่ประทับใจในการรับราชการครับท่านผอ.ครับ
ครับผม คือถ้าผลงานในการรับราชการเลยเบื้องต้นในการปฏิบัติตนเนี่ยได้ น้อมนำเอาพระบรมราโชวาทต่างๆมาแล้วก็
ครับ
ยึดถือปฏิบัติเนื่องจากว่าเราเป็น บุคคลในวงการศึกษาที่จะต้องพัฒนาเยาวชนของชาติ
ครับ
นะครับผลงานที่ดีเด่นที่สานต่อมาโดยตลอดก็คือเรื่องของการ
ครับ
สร้างสำนึกรักสถาบันซึ่งสถาบันหลักของชาติเรามี3สถาบัน
ฮะ ครับ
ก็เลยได้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน
ครับ
และก็บุคลากรของเรียนเนี่ย ในการสร้างสำนึกและได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรหลักของหน่วยตำรวจสันติบาล
ครับ ครับ
เพื่อไปอบรมขยายผลให้กับนักเรียนในเรื่องของสร้างสำนึกรักสถาบัน
ครับ
ตลอดระยะเวลา 3 ปี เมื่อปี 58 เป็นต้นมาตั้งแต่ปี
ฮะ
58 เป็นต้นมาและได้ รับรางวัล MOE Award ของกระทรวงศึกษาธิการด้วย ต
ครับ
ัวนี้ในสาขาเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
นี่คือผลงานเด่นๆเลย
นี่คือผลงานเด่น อีกตัวหนึ่งที่เป็นโครงการที่เรา
ครับ
นำมาสานต่อเมื่อมาเป็นผู้บริหารของสถานศึกษา
ครับ
เราก็ เน้นน้อมนำเอากิจกรรมของลูกเสือ
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการที่โดดเด่นที่นำมาของจังหวัดอุบลราชธานีนำมาขยายผลให้กับโรงเรียนจำนวน 60 โรงเรียนทั้งมัธยมและก็ของประถม
ครับ
60 โรงเรียน ก็คือโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน
อืมครับ
และส่งผลให้ได้รับรางวัลเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติประเภทสนับสนุนครับ
ครับ
ตัวนี้อีกหนึ่งรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจที่ได้นำมาถ่ายทอด และขยายผลให้กับนักเรียนครับ
ครับนี่แหละฮะท่านต้องบอกว่าเป็นผู้อำนวยการตัวอย่างเลยนะครับในส่วนของการทำกิจกรรมต่างๆนะครับน้องๆนักเรียนนะครับที่อยู่โรงเรียนหนองขอนวิทยานี้น่าอิจฉานะครับเพราะว่ามีท่านผู้อำนวยการที่ชอบทำกิจกรรมนะครับแล้วก็พาน้องๆเนี่ยฮะทำกิจกรรมเพราะว่าทั้งวิชาการและนันทนาการมันก็ต้องไปควบคู่ด้วยกันนะครับเด็กนักเรียนจะไม่ได้เครียดแล้วก็ส่งผลมาให้ครูอาจารย์เนี่ยนะครับไม่เครียดด้วยนะครับแล้วทีนี้ทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในครับผลงานที่ท่านประทับใจในการรับราชการเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
คือผลงานที่ประทับใจนะครับจะเป็นการดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
ครับ ครับ
ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนี้ก็มีหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
ฮะ ครับ
ความดันโลหิตสูงไขมันอุดตันในเส้นเลือดตลอดจนโรคไต
ครับ อือฮึ
นะครับซึ่ง ที่ภาคภูมิใจนี้ก็เพราะว่า 1 มันได้รับรางวัลมาหลายสาขา
ครับ
2 มันผ่านการพัฒนาปรับปรุง ด้วยทีม
ฮะ
สหวิชาชีพทำงานร่วมกันมาตลอดระยะเวลา
ครับ
มากกว่า 10 ปีครับตั้งแต่ผมทำรับราชการมาแล้วก็ดี
ครับ
คือปกติกลุ่มนี้ครับเขา กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยเฉพาะต่างอำเภอเนี่ย
ครับ
จะเป็นกลุ่มที่เข้าถึงบริการที่ยาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่มีรถ
อือฮึ
ไม่มีคนพามาแม้กระทั่งเหมารถมาเนี่ย
ครับ ครับ
ประมาณ500 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับต่อการมาโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ
จึงทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาใช้คำว่าทางสาธารณสุขเขาใช้คำว่า เข้าบริการอย่างไม่เสมอภาค เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการพัฒนารูปแบบการให้บริการ
อืม
ลดรอยต่อของการให้บริการ
ครับ
เมื่อลดรอยต่อได้ก็ทำการ ลดการขาดนัดลดการขาดยาซึ่งก็ส่งผลต่อ ตัวโรคให้สามารถคุมโรคได้
ครับ
ลดภาวะแทรกซ้อนของโรคได้นะครับซึ่งผมขออธิบายในเรื่องของการพัฒนานิดนึง คือทางโรงพยาบาลเขื่องในเนี่ยเราก็ใช้หลักพัฒนาในเรื่องของ T and M T คือ treatment
ครับ
M คือ management เพราะผมจบด้านบริหารมาก็เลย
อือฮึ ครับ
Concept คือเราไม่สามารถใช้ศาสตร์เพียงแค่ศาสตร์เดียวที่จะทำให้งานประสบความสำเร็จได้
ครับ อือฮึ
จำเป็นต้องใช้หลายศาสตร์ประกอบกัน
ครับ
เรื่องของการทรีทเมนต์ก็คือ 1 แพทย์ก็ต้องทำการในการปรับยา
ครับ
ในการรักษา นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งเป็นเทรนด์ณปัจจุบัน
ครับ
เช่นการออกกำลังกายอย่างไรให้ดี
ครับ
นะครับ และก็การโภชนะบำบัด
อือฮึ
นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การควบคุมอาหารอย่างเดียวต้องเป็นโภชนะบำบัด
ครับ
ส่วนในเรื่องของการบริหารก็คือ management นั้นก็คือว่าในเรื่องของ man เรื่องแรก man ก็คือเรื่องของ คนคนในที่นี้ไม่ว่า
ครับ
คือทั้งผู้ป่วยเอง
ครับ
แล้วก็ตัวบุคลากรเอง เช่น ผู้ป่วยเนี่ย ใครควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี ควบคุมระดับตัวโรคได้ดี ก็จะได้รับการเชิดชูเกียรติในเวทีของผู้ป่วย
ครับ
เช่นได้รับเป็นบุคคลต้นแบบของหมู่บ้านหรือตำบลนั้นๆ
ครับ
ส่วนบุคลากรท่านใดที่ ทำงานดีนะครับ ดูแลผู้ป่วยดีเราก็มีการเชิดชูเกียรติให้เขาในเวทีของบุคลากร
ครับ
ส่วนในเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ หรือคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์เราก็จะจัดสิ่งที่ทันสมัยแล้วก็เหมาะสำหรับเทรนด์ในการรักษาขณะนั้นๆให้สุดท้ายในเรื่องของ
ครับ ครับ
method นะครับก็คือ เขาเรียกว่ากระบวนการในการรักษาเรามีการปรับ ครั้งใหญ่มากนะครับ ซึ่ง
ครับ
เรามีการปรับในเรื่องของ ห้องเรียน ของตัวโรค เช่นห้องเรียนเบาหวาน
อืม
ห้องเรียนความดันโลหิตสูง
ครับ ครับ
เราจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็น3ระดับ4ระดับครับเขียวเหลืองส้มแดง
ครับ ครับ
ในแต่ละห้องเนี่ยห้องเรียนสีเขียว ห้องเรียนสีเหลือง ห้องเรียนสีส้มหรือแดงเนี่ย จะมีกิจกรรม
ครับ
แตกต่างกัน โดยมีวัตถุประสงค์ของคนไข้ ระดับโรคขณะนั้นแตกต่างกัน
อืม
ซึ่ง จากการทำอย่างนี้แล้วสุดท้ายนะครับในเรื่องของ environment เราพบว่าคนไข้เนี่ยจะมาหาที่โรงพยาบาลนี้ยาก
ครับ
ลดความแออัดด้วยเราก็ให้บริการตรวจผู้ป่วยทุกรพสต.ครบ
ครับ
ทุกแห่ง ก็ทำให้การที่เราไปให้บริการคนไข้ใกล้บ้านเขาเขาไม่ต้องเขามาง่ายเขาเดินมาก็ได้ปั่นจักรยานมาก็ได้
ครับ ครับ
ก็สามารถทำให้คนไข้มาถึงบริการได้ง่ายขึ้น ลดการขาดนัดขาดยา
ครับ
คุมระดับน้ำตาล ระดับความดันโลหิต
ครับ
แล้วก็สามารถชะลอไตเสื่อมได้ดีมาก แล้วก็สุดท้ายก็สามารถลดภาวะแทรกซ้อนของตัวโรคนั้นๆได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับ
ครับ
หรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
ซึ่ง สิ่งที่พวกเราทำมาตลอดระยะเวลา 10 ปีเนี่ยก็ทำให้เราได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจหลายรางวัลครับ อย่างรางวัลระดับ ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดก็คือรางวัลเลิศรัฐ
ครับ
ซึ่งรางวัลเลิศรัฐก็ได้รับรางวัล เลิศรัฐนะครับ ปี 2563 ในสาขาบริการ
อือฮึ ครับ
นะครับ ได้ในหัวข้อที่ชื่อว่าการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยคลินิกเบาหวานใกล้บ้านเขื่องในโมเดล
ครับ
สาขาโรคเบาหวานความดันก็ได้รับรางวัลระดับประเทศหลายครั้ง
ครับ
แม้กระทั่งโรคไตเองก็ตาม นะครับเราได้รับรางวัลระดับประเทศ 2563 เนี่ยรางวัลชนะเลิศ 2 ในปีนั้นได้รางวัล 2 รางวัล
ครับ
ระดับชนะเลิศระดับประเทศทั้งของกรมการแพทย์แล้วก็กรมควบคุมโรคครับ
ครับ นี่ฮะก็ถือว่าเป็นการบริหาร หลักการในการทำงานนะครับที่ครอบคลุมแล้วก็เข้าถึงนะฮะกับพี่น้องประชาชนที่อาจจะอยู่ห่างไกลในพื้นที่การบริการแต่ว่าทางด้านของโรงพยาบาลเคืองในเองเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ออกไปคอยดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วในช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่อำเภอเคืองในเนี่ยนะฮะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังเนี่ย
ครับผม
นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างฮะทางด้านของผู้ป่วยโควิด -19 ที่คุณหมอดูแลอยู่
ระดับโควิด -19 นะผู้ป่วยโควิด
ฮะ
-19 ปัจจุบันก็ยังใช้คำว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ทั่วประเทศซึ่ง
ครับ
เราก็จะพบจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยหน่วยบริการทางสาธารณสุขทั่วประเทศครับก็ มีศักยภาพพร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยโควิดได้เพียบพร้อมครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปัจจุบันก็มีการดูแลผู้ป่วยในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
OPHI ก็ดีนะครับก็คือหมายความว่า มาแล้วตรวจเจอจ่ายจบ
อือฮึ
จ่ายนี่คือในจ่ายยานะครับไม่ใช่จ่ายเงินคือจ่ายยาจบแล้วก็มีการติดตามคนไข้
ฮะ ครับ อืม
หรือว่าจะมาทำแบบ Home Isolation อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ อือฮึ
หรือว่าแม้กระทั่งจะมี Community Isolation แล้วก็กรณีที่ผู้ป่วยหนักมากก็นอนในโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ครับผม
อืมแล้วทีเนี้ยครับท่านผอตลอดระยะเวลาในการทำงานเนี่ยเคยมีความรู้สึกที่แบบท้อไหม มีความรู้สึกด้วยว่า ทำไมงานมันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินแล้วทางด้านของท่านผอโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีหลักการในการทำงานอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการครองตนครองคนแล้วก็ครองงานเนี่ยฮะ
ถามว่าท้อไหมครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพใดหรือคนใดก็ต้องมีบางช่วงเวลาที่เหนื่อยในชีวิต
ครับ
แต่เราก็จะอาศัย แรงใจของตัวเราเองแรงใจของคนใกล้ตัวรวมถึง เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนร่วมงานช่วยกัน
ครับ
ฟันฝ่าไปได้สำเร็จ
ครับ
นะครับผม
ครับแล้วหลักการครองตนครองคนครองงานของท่านผอนี้ใช้หลักการยังไงบ้าง
ครองตนครับก็คงจะคล้ายๆท่านอื่นคือหนึ่งครองตนเราก็จะทำหน้าที่ในการ รับหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ที่เราทำอย่างเต็มความสามารถไม่ว่าจะเป็นการบริหารของผมเป็นผู้บังคับบัญชาด้วยก็
ครับ ครับ
ต้องบริหารในเรื่องของ คน
ฮะ
งบประมาณแล้วก็เรื่องของเครื่องมือ
ครับ ครับ
นะครับให้เพียงพอนะครับก็นอกจากนี้ก็นับถือศาสนาพุทธพวกเราก็ดำเนินการ ทำตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับปฏิบัติตนตาม ระเบียบวินัยทางราชการแล้วก็กฎหมาย
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของอีกอันนึงที่จะขาดเส้นไม่ได้เลยซึ่งผมเชื่อว่าทุกองค์กรมีก็คือเรื่องของการน้อมนะครับเอาคำสอนของ รัชกาลที่9นะครับในหลวงรัชกาลที่9มาใช้ในคือเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงใช้หลักประหยัดอดออมซึ่งก็ถือว่าช่วยได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเช่นการประหยัดค่าไฟ
ครับ
หน่วยงานราชการทุกแห่งเขาจะมีช่วงในการหลบพีคไฟ
อือฮึ
นะครับซึ่งก็จะทำให้ประหยัดค่าไฟแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังสร้างจิตสำนึก
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติให้เกิดพฤติกรรมให้เจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงผู้ป่วยนะครับช่วยกันประหยัดไฟของหน่วยงานราชการ
ครับ
นี่ก็คือการครองตนครองคนนะครับก็ทำหน้าที่ในการ ก็จะว่าด้วยเรื่องของการประสานนะครับเรื่องของการสร้างความสามัคคีไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะในหน่วยงานของเรารวมถึงกับชุมชนที่เรา
ครับ
ติดต่ออยู่ด้วยนะครับเพื่อทำให้
ครับ
เนื้องานของเราประสบความสำเร็จตามที่วัตถุประสงค์ตั้งไว้สุดท้ายก็เป็นการครองคน
ครับ
นะครับ ก่อนสุด
ของงานฮะ
ครองงานนะครองงานก็
ครับ
อันดับแรกครับก็ทำตามหน้าที่นะครับก็
ครับ
เพิ่มพูนทักษะความรู้
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมก็เพิ่มพูนทักษะความรู้จนจบปริญญาเอกสาขาด้านบริหาร
ครับ
นะครับเอานำมาใช้นะครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบการให้บริการยกตัวอย่างเมื่อกี้ T&M เมื่อกี้ขึ้นมาซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นโรงพยาบาลต้นแบบสำหรับโรค
ฮะ
สำหรับคลินิกรักษาโรคผู้ป่วยเรื้อรังระดับเขตและก็ระดับประเทศครับ
ครับ ครับ นี่ฮะก็ เป็นหลักการครองตนครองคนครองงานนะครับของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในครับทีนี้ทางด้านของท่านผู้อำนวยการบุญถึง คือเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแน่นอนว่าเด็กๆเนี่ยร้อยพ่อพันแม่
ครับ
นะครับที่ต้องมาเรียนกับเราที่ต้องมาอยู่ภายใต้การปกครองนะครับของคณะครูมาเป็นลูกๆนะฮะของคณะครูทางด้านของ การทำงานมีไหมฮะที่แบบว่าท้อใจในเรื่องของการทำงานบ้างในเรื่องของการ ดูแลคนในเรื่องของการดูแลส่วนต่างๆของโรงเรียนเนี่ยฮะในตลอดระยะเวลาการทำงานเนี่ยฮะ
ครับตลอดระยะเวลาการทำงานเนี่ย ตอนเป็นครูเราก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
ตอนเป็นครูเราก็ปฏิบัติหน้าที่ภาระหน้าที่การสอนและก็งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายแต่พอขึ้นมาเป็นผู้บริหารของสถานศึกษา
ครับ ครับ
มันมีความลำบากในเรื่องของ การได้รับงบประมาณจัดสรรต่างๆที่เราจะต้องบริหารให้ลงตัว
ครับ ครับ
นั่นก็คือความลำบาก
อ่า
แต่ถามว่าท้อไหม ไม่ท้อในเมื่อเรามองว่าเราจะเข้ามาสู่สายนี้แล้ว
ครับ
ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เราไม่ท้อนะครับส่วนหลักในการครองตน
ครับ
นะครับครองตนก็คือได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาครับ
ครับ
แล้วก็ระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆเหมือนกับที่ท่าน คุณหมอได้พูดก็คือแล้วก็น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เนื่องจากว่าเราเป็นผู้บริหารสถานศึกษา
ครับ
ซึ่งเป็นบุคลากรในเรื่องของด้านการศึกษาที่เป็นแบบอย่างกับเด็กๆและเยาวชน
ครับ
จะต้องทำตนให้เป็นแบบอย่างสามารถ ก็เรียกว่าสร้างความเชื่อมั่น
ครับ
แล้วก็สร้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เด็กเขาจะนำไปเป็นแบบได้นะครับตัวนี้ก็คือหลักในการครองตน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนการครองคนตัวนี้เรามีการประสานสัมพันธ์กับบุคลากร
ครับ
สร้างทีมสร้างองค์กรเพราะ ตัวนี้เราจะต้องสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันและกันอยู่แล้ว
ครับ
ในการบริหารจัดการเพื่อโดยการบริหารด้วยความเสมอภาคไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งในองค์กร
ครับ
และสิ่งหนึ่งในการประสานสัมพันธ์เนี่ย ขณะเวลาที่ เข้ามาดำรงตำแหน่งโรงเรียนหนองขอนวิทยาเนี่ย
ครับ
เกิดเหตุพายุครั้งใหญ่เมื่อปี 62พายุโพดูล
ครับ ฮะ
ที่น้ำท่วมขังโรงเรียนหนองขอนวิทยาตั้งแต่เดือนกันยาตุลาและพฤศจิกา3 เดือน
ครับ
ถึงคานชั้น2ของอาคาร
ครับ
นะครับ น้ำขังเป็นเวลานานพอเข้ามารับดำรงตำแหน่งการประสานสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราจะได้รับงบประมาณจากหน่วยงานองค์กรต่างๆมาในการบูรณะปรับปรุงซ่อมแซมนี่ค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
จากหน่วยงานของรัฐฉะนั้นเราก็ประสานสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานอื่นๆโดย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลเนี่ย
ครับ
เป็นตัวเชื่อมนะครับโดยในปีนั้นเราประสานให้บริษัทไทยเบเวอเรจเนี่ย สนับสนุนงบประมาณมาจำนวน 500,000 บาท
ครับ
แล้วก็บริษัทกะทิชาวเกาะนี่ให้มาถึง 200,000 บาท
ครับ
ในการมาบูรณะปฏิสังขรณ์นั่นก็คือการสร้างประสานสัมพันธ์
ครับ
ถ้าอาศัยเฉพาะหน่วยงานของ รัฐเองก็คงงบประมาณในการพัฒนาในส่วนนี้ก็คงจะน้อย
ครับ
นะครับส่วนการครองคนเนี่ย ก็ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดจนได้รับรางวัล
ครับ
ครูดีไม่มีอบายมุขเนี่ย เขาได้รับรางวัลถึง6 คนทั้งที่ในองค์กรมีบุคลากรไม่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนตัวนักเรียนเองเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนจนได้รับ เข็มบำเพ็ญประโยชน์จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
ครับ
ตัวนี้นะครับส่วนการครองงานก็คือ ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะนั่นแหละครับ เรามีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพที่เราพึงมีพึงได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร
ครับ
ก็พยายามคิดริเริ่มสร้างสรรค์โดยกรอบตัวนี้การครองงานเนี่ยโรงเรียนหนองขอนเป็นโรงเรียนในเขตอำเภอเมือง
ครับ
ซึ่งโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงเนี่ย
ครับ
หลายโรงเรียน
ครับ
ทำยังไงเราจะให้พี่น้องชุมชน เกิดความเชื่อมั่นในโรงเรียนแล้วก็ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียน
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนหนองขอนก็ติดวิทยาลัยเกษตรด้วย
ครับ
ทำให้ ต้องคิดเอานวัตกรรมขึ้นมา
อืมฮะ
โรงเรียนหนองขอนก็เลยคิดนวัตกรรมคำว่า Hug NK
อา
คำว่า Hug ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับก็คือกอด
กอดภาษาไทยเรา
อา
กอดภาษาไทยเราแต่เรามาแปลงเอาคำว่า
ฮะ
Hug H U G S
อา
แล้วก็ NK
ครับ
Hug NK ตัวเนี้ยโดยบูรณาการด้วยวงจรคุณภาพ PDCA
ครับ
ในการมาบริหารจัดการ คำว่า Hug ตัวเนี้ย Honest ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตเราต้องปลูกฝังให้กับเด็ก
ครับ
อันที่สอง U Unity ก็คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับ
และตัว G งานต้องเป็นเลิศ Good job
อืมครับ
แล้วก็ส่วนตัว S สร้างความเข้มแข็งภายในองค์กรก็คือ strong
ครับ อือฮึ
คำว่า NK ก็คือหนองขอนนั่นแหละครับ
ครับ
คำว่า NK ก็คือหนองขอน
อืม
ทีนี้โมเดลตัวนี้
ครับ
เนื่องจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการขณะปัจจุบันมันมีเรื่องของความปลอดภัยมาให้กับเด็ก
ครับ
เราก็เลยใช้คำว่าฮัก NK ฮักหนองขอนอ้อมกอดที่ปลอดภัย
ครับ
สร้างวินัยเชิงบวก
อืม
ให้กับผู้เรียนนะครับโดย
ครับ
โครงการที่เราสานต่อมาอย่างต่อเนื่องในตัวนี้ ก็คือเรื่องโครงการก่อน15ไม่ขี่ ก่อน15ไม่ขี่ในที่นี้หมายความว่านักเรียนที่ไปโรงเรียนอายุไม่ถึง15ปีเราจะไม่ให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียน
อ๋อครับ
ก่อน15ไม่ขี่
ครับ
ซึ่งเราได้สานต่อและได้รับโล่รางวัลมา ของปีล่าสุดเราเข้ารับโล่รางวัลของสสสและสอจร
ครับ
เรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยขับขี่สวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดนิรภัย 100%
ครับ
นะครับตัวนี้เรานำมาและที่ยังคงสานต่ออยู่ณขณะปัจจุบันเนี่ย ก็คือโครงการสอบใบขับขี่ของนักเรียน
ครับ
เราประสานกับศูนย์ขับขี่ปลอดภัย Honda กฤษณนนท์เนี่ย ให้นำนักเรียนเข้าไปฝึกอบรมแล้วก็ถึงกระบวนการจนได้ใบขับขี่
ครับ
เราทำมาตอนนี้เป็นระยะเวลา2ปีกว่าแล้ว
อืมครับ
ทุกภาคเรียนภาคเรียนละ30คนก็ตกไปเฉพาะม.3 เนี่ย
ครับ
ก็จะประมาณ100กว่าคนครับณขณะปัจจุบัน
ก็คือเอาเด็กที่มีอายุ
ครบเกณฑ์
ที่สามารถที่จะทำใบขับขี่ได้ไปอบรม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับนี่ก็คือ
สร้างความปลอดภัย
ครับ
จากโครงการตัวนี้
ครับ
เรามองว่าเด็กปลอดภัยยังไง
ครับ
จากการเคลมประกันของเด็ก2ปีมาเนี่ยมีการเคลมประกันครั้งเดียว
ครับ อืมครับ
ถือว่ามันลด อุบัติเหตุได้ค่อนข้างเยอะครับ
ครับน้องๆก็ได้ความรู้เรื่องของการขับขี่ปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของ กฎจราจรต่างๆนะครับแล้วก็ความรู้ที่โรงเรียนสอดแทรกเข้าไป
ครับผม
นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งสองท่านเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในนะครับที่นำเอาหลักการนะครับเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับรวมไปถึงทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขอนวิทยานะครับก็นำหลักการครองตนครองคนครองงานเนี่ยนะฮะมาใช้ในการบริหารจัดการนะครับดูแลลูกๆหลานๆดูแลในส่วนของคณะครูอาจารย์ในโรงเรียน
ครับ
นะครับซึ่งทั้งสองท่านนี้ต้องบอกเลยว่า คือในแต่ละปีเนี่ยนะครับข้าราชการที่จะได้ขนาดนี้เนี่ยต้องทำงานหนักค่อนข้างที่จะหนัก นะครับ หาเวลาพักผ่อนยังไงคุณหมอ
ก็
นะฮะ
ก็กลับบ้านไปก็ออกกำลังกายครับอยู่กับครอบครัวแล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ อืม
วันหยุดบ้างนานๆทีค่อยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ครับ ครับ อยู่กับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
ครับแล้วทางท่านผอ.โรงเรียนนะฮะ
คือถ้าเวลาพักผ่อนก็จะมีช่วงเสาร์อาทิตย์แหละครับที่พอได้หยุดพักผ่อนบ้าง
ครับ อืม
อย่างช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนของเด็ก
ครับ
แต่โดยระเบียบไม่ใช่วันหยุดภาคเรียนของครูนะครับ
ครับ
เขาให้เด็กหยุดแต่ว่าครูถือโอกาสได้พักผ่อนไปด้วยแต่ว่าผมก็ยังมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนทุกๆวันอยู่
ครับ อืม ครับ ก็มาทุกวัน
ครับ
ครับท้ายนี้ครับอยากให้ทางทั้งสองท่านเนี่ยได้ฝากข้อคิดนะครับถึงเพื่อนๆข้าราชการนะครับผู้ที่จะก้าวสู่เส้นทางและก็ผู้ที่จะก้าวสู่เส้นทางราชการเดี๋ยวเริ่มจากทางท่านผอ.โรงพยาบาลก่อนครับ
อันดับแรกครับข้าราชการเนี่ยเราก็ทุกคนก็คือข้าของแผ่นดินซึ่ง
ครับ
พวกเราก็มีหน้าที่ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์
ครับ
ใช่ไหมครับก็ช่วยท่านในการดูแลนะครับทุกสุขของประชาชน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนแล้วก็ต้องสร้างประโยชน์
ครับ
ให้แก่ประเทศชาตินะครับร่วมกันคิดร่วมกันทำสร้างสิ่งใหม่ๆเพื่อประโยชน์ของ ประเทศไทยของเรานะครับก็ต้องมีในเรื่องนอกจากนี้ก็ต้องมีในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ ครับ
จิตสำนึกที่ดีนะครับแล้วก็ดำรงตนปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้อง อยากให้ข้าราชการทุกคนช่วยสร้างภาพลักษณ์ของข้าราชการไทยนะครับ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับประชาชน
ครับ
ครับผม
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
คือถ้าพูดถึงตัวนี้เนาะการที่คนจะเข้ารับราชการเนี่ย คนอยากเข้ามารับมีไม่น้อย
ครับ
ในแต่ละรุ่นแต่ละที่จบมาก็ถือว่าถ้าหากว่าเราได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็น ข้าราชการแล้ว ให้ยึดถือปฏิบัติเลยก็คือซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือพูดดีทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินนี่แหละสิ่งสำคัญ
ครับ
เนื่องจากว่าเรามองดูพระองค์ท่านพระองค์ท่านไม่มีเหนื่อยล้าเลย
ครับ
ทั้งทุกๆพระองค์ เสด็จทุกที่
ครับ
เรายังมองว่าท่านเอาเวลาพักผ่อนมาจากไหนเพราะฉะนั้นเราข้าราชการเรา
ครับ
พยายามทุ่มเทเสียสละเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ ช่วยเหลือสังคมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าผลตอบแทนที่เราได้รับก็คือเงินเดือนน่ะที่เราได้มาน่ะมันมากมายมหาศาลครับตัวนี้ก็มองว่าข้าราชการทุกคนต้อง
ครับ ครับ
ถือปฏิบัติในส่วนที่เป็นแบบอย่างกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ดีสำหรับข้าราชการพลเรือนนะครับที่ได้รับรางวัลในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านนายแพทย์สาโรจน์สมชอบครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และก็ขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขอนวิทยาครับท่านบุญถึงต้นงามครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ครับ และที่สำคัญครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการนะครับมองอีสานผ่าน NBT ของเราในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าใครที่กำลังนะครับที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นข้าราชการนะครับไม่ว่าจะกำลังเตรียมตัวนะครับหรือว่าสอบผ่านภาคกภาคขอนะครับเหลือภาคคอที่จะเข้าบรรจุเป็นข้าราชการแล้ว เอาทั้งสองท่านเป็นแบบอย่างครับในเรื่องของการครองตนครองคนครองงานนะครับและที่สำคัญครับทำอย่างไรนะครับในการเป็นข้าราชการที่ดีต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ลูกน้องต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับเรา3คนและก็ทีมงาน NBT TV สารลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ